สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูรถ Hino 6 ล้อกระบะดำนะคะ เครื่อง JO7E 220 แรงม้าค่ะ เริ่มที่หัวเก๋งก่อนเลยนะคะ หัวเก๋งนะคะ เราทำสีให้ใหม่อย่างดีเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าสีสวยมากๆเลย สีมีความแบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาถึงที่ตัวยางของคันนี้นะคะ ตัวยางของคันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังเป็นยางเก่าอยู่นะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับทางเราเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกเส้นเลย พร้อมกับยางอะไหล่อีกหนึ่งเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าตัวกระบะเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระบะยาว3เมตร85นะคะ แล้วก็กระบอกดั้มเนี่ยเป็นของใหม่ขนาด 6 ตันนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากจะให้เราทำความยาวกระบะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาวมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ายาวน้อยลงกว่าเดิมเนี่ยสามารถแจ้งได้เลย เพราะว่าเรารู้ว่าเวลาลูกค้าออกรถไปเนี่ยการใช้งานของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็จะต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะคะ สามารถแจ้งได้เลยยินดีบริการนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆรถกันดีกว่านะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับทางเราเนี่ยนอกจากจะสามารถกำหนดขนาดความยาวของตัวกระบะได้แล้วนะคะ เรามีการเช็คระบบช่วงล่างระบบเบรกให้ด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะคะ เรียกได้ว่าออกรถไปเสร็จปุ๊บสามารถใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ พร้อมกับตัวแบตเตอรี่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด 2 ลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้แดดแรงมากๆเลยนะคะ มาถึงที่ตัวภายในกันนะคะ ภายในโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่ขึ้นดีกว่าเปลี่ยนใจค่ะ <laughs> สำหรับภายในนะคะ เรามีการหุ้มเบาะให้ใหม่ทุกเบาะเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ หรือว่าเบาะคนนั่งนะคะ แล้วก็มีการเช็คระบบแอร์ระบบไฟ มีการทำความสะอาดให้ด้วย แล้วก็ฟรี GPS ให้ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะคันนี้ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 850,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถของจริงเลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ